เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พานบายศรี ที่เราเห็นอยู่นั้นก็จะเป็นมาเลเซียนะคะ ตอนนี้ฟ้าที่พักของเรานะคะ สายธารทองรีสอร์ท จังหวัดนราธิวาส อำเภอสุคิรินนะคะ นะคะอันนี้ก็อยู่ที่รีสอร์ทสายธารทองรีสอร์ทอำเภอสุคิรินนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องนะคะ อ่ะ เปิดดูข้างหลังได้ใช่ไหม ข้างหลังก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น ลำ เป็นบรรยากาศนะคะ หลังที่รีสอร์ทที่เราพักอยู่นะคะ ก็เป็นลำธารเย็นๆนะคะ แต่ก่อนลำธารนี้ก็ จะตื้นกว่านี้นะคะ แล้วก็มีหาดที่สวย แต่ว่าปีที่แล้วนี่พายุเข้าแล้วก็ น้ำตรงนี้ก็ท่วมไปหมดเลยลำธารตรงนี้ก็เลยไม่สวยเลยนะคะ ต้นลินกระบือใบใหญ่มากๆ เสร็จชะละ ไฟนะคะ ลูกดกจริงๆเลยก็จะได้เก็บแล้ว ดูค่ะ สม นะคะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก มีตอง มีแม็กเย็บ แล้วก็มีดอกพุดเทียมนะคะ ก็มาฉีกใบตองกันนะคะทำนิ้วบายศรีกันค่ะ ค่ะ ไปไหนเลยนะคะ ทีนี้ฝนตก เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเข้าตัวกันนะคะ หลังจากที่ม้วนนิ้วเสร็จก็จะเป็นการเข้าตัวบายศรีกันนะคะ มาเข้าตัวบายศรีกันนะคะ ก็จะ ใส่นิ้วเข้าไปบายศรีแบบนี้ก็ แม็กนะคะ ก็ห่มมาค่ะ แม็กไว้ วางนิ้วบายศรีนะคะ แล้วก็ ใส่ผ้าโน่แม็ก แล้วก็จับยก จับยกแบบนี้นะคะ นิ้วต้องมือต้องแน่นนะคะ ข้อมือต้องดีนะ แม็กค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ 16 นิ้วนะคะ สวมผ้านุ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็แม็กค่ะ จับยกด้านข้างนะคะ โอ้ยทุลักทุเลหน่อยนะคะ ไส้แม็กหมด เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ครบแล้วนะคะ แม่บายศรีของเรา แม่บายศรีใช้ตัวแม่เนี่ยใช้ทั้งหมด 8 ตัวนะคะ แล้วก็ยังเหลือตัวเสริมหรือตัวแทรกอีก 8 ตัวนะคะจะทำให้ชมนะคะว่าทำยังไงนะคะ กลีบคอเสื้อสอดไส้กลีบขจรนะคะ อันนี้เราก็ฉีกใบเตยหอมทองมานะคะ แล้วก็มาพับเป็นกลีบขจรแบบนี้นะคะ ได้กลีบขจรแล้ว เสร็จแล้วนำมาประกบเข้ากับใบลิ้นกระบือแบบนี้นะคะ จับซ้ายจับขวาค่ะ จับซ้ายจับขวา แม็ก เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำตัวเสริมหรือตัวแทรกแม่บายศรีนะคะ จากกลีบที่พับไปเบื้องต้นแล้วนั่นก็คือกลีบ ขจร แล้วก็กลีบคอเสื้อนะคะผสานกันนะคะ นี่เราก็จะมาห่มนะคะ ส่วนตัวยอดนี้ เคยถักไปหลายคลิปแล้วเนาะไม่ต้องถักก็ได้เนาะ ก็มาห่ม อันนี้ใช้ 5 กลีบนะคะ จะไปสับหว่างกับตัวแม่บายศรีนะคะ เพื่อให้เกิด ความงดงามหรือว่าความแน่นหนาของ งานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าใส่แค่แม่บายศรีมันอาจจะบางนะคะ หรือว่าถ้าจะไปเย็บแมงดามันก็เสียเวลานะคะ แล้วก็จะใส่ตัวนี้แทนนะคะ ตัวนี้ก็แทนได้เหมือนกันเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เวลา ตี 5:30นะคะ จะพาไป ดูทะเลหมอกนะคะ
บนยอดเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้ายังไม่สว่างเลย แต่ว่าเห็นทะเลหมอกสวยมากๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ โอ้สวยจริงๆเลย หมอก เต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอแดดมาก่อนนะ จะได้เห็นแบบชัดๆกัน มากเลยนะคะ อ๋อ ตรงนี้ฝนตกด้วย จะลงเขาแล้วนะคะ จะกลับไปที่พักนะคะ แล้วเราจะไปที่วัดกันค่ะ วัดกันนะคะอันนี้เป็นวัด ภูเขาทองนะคะ เป็น แหล่งท่องเที่ยวของ อำเภอสุขิรินนะคะ ฝั่งที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือเป็นประเทศมาเลเซียนะคะ ก็จะมีจุดชมทะเลหมอกเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ ที่เราเห็นอยู่นั้นก็จะเป็นมาเลเซียนะคะ นี่ก็เป็นทะเลหมอกของป่ามาเลเซียก็คือสวยมากๆ ได้ยินเสียงนกเงือกไหมคะ นู้นนกเงือกอยู่บนยอดไม้ค่ะ นั่นเห็นไหมคะ จุดดำๆนั้นตัวใหญ่มาก ก็มาประกอบพานบายศรีกันนะคะ นี่ก็คือบายศรีที่เราเตรียมไว้แม่บายศรีหลัก แล้วก็ มีตัวเสริมแล้วก็มีกรวยนะคะ ก็เริ่มประกอบกันเลย มาเลยค่ะ ก็ใช้กรวยนะคะ วางก่อน แล้วก็ตัวแม่บายศรีนะคะ มาประกอบใส่ คือไม่ได้ซื้อดอกไม้มานะคะ แล้วก็ ตลาดก็ยังน่าจะยังไม่เปิดนะคะ ก็เอาแบบนี้เลยนะคะแบบง่ายๆไปเลย เสร็จแล้วหนึ่งพาน พานที่สองแล้วนะคะ รวดเร็วทันใจ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พานบายศรีของเรา ก็หลังจากนี้เราก็จะเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการถวายพานบายศรีของเรา จุดต่อไปที่เราจะพาไปชมก็คือต้นกระพงยักษ์นะคะ นี่ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งไฮไลท์ของอำเภอสุคิรินเหมือนกันนะคะ จะพาเดินลงไปชมต้นกระพงยักษ์นะคะ แล้วก็น้ำตกศรีทักษิณนะคะ ศรีทักษิณนะคะ อยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์นะสัตว์ป่าค่ะฮาราบาลานะคะ นี่ถัดขึ้นไปก็จะเป็นต้นกระพงยักษ์แล้ว เรามาถึงแล้วนะคะ ถึงต้นกระพงยักษ์แล้วนะคะ ก็มีต้นขนาดใหญ่โตมากนะคะ เป็นหัวใจแห่งผืนป่าฮาราบาลาเลยก็ว่าได้นะคะ ต้นนี้ก็ขนาดอยู่ที่ 28 คนโอบนะคะ ใหญ่มากๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นแบบมุมมองนราธิวาสนะคะ เปลี่ยนไปอาจจะเป็นมุมเล็กๆ ที่ใครหลายคนที่ยังไม่เคยเห็นว่าเขามีความสงบเงียบซ่อนอยู่นะคะ ก็เอาไว้ถ้าจะไปเที่ยวไหน เดี๋ยวอาจจะทำคลิปให้ดูอีกนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ